안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องOMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับ และสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงสาวๆ Kep1er นั่นเองนะครับ สาวอวกาศของเราในตอนนี้ก็ปล่อยเพลงมาใหม่แล้วเช่นเดียวกัน เป็นการคัมแบ็กอีกครั้งนะครับของ Kep1er ในเพลงที่มีชื่อว่า Galileo ซึ่งเพลงนี้เนี่ยแฟนๆ ต่างบอกว่าเป็นเพลงที่ดีมากๆเลยของ Kep1er แต่ว่าเหมือนจะปล่อยมาผิดเวลาผิดโอกาสไปหน่อย ถ้าหากทางค่ายเนี่ยปล่อยเพลงนี้ของ Kep1er ออกมาให้เร็วกว่านี้เนี่ยน่าจะดึงกระแสกลับมาให้ปังมากกว่าเดิมได้ไม่ยากเลยนะครับ เพลงฟังได้เรื่อยๆเลย ฟังได้ดี stream เหมาะเนี่ยกับการ stream มากๆ และอีกอย่าง MV ก็ถือว่าสวยนะครับ มีการเกลี่ยซีนเฉลี่ยซีนให้แต่ละคนได้ดี และท่อนร้องก็แบ่งกันดีด้วย แฟนๆ ก็แซวกันว่าเพลงนี้ของ Kep1er เนี่ยไม่มีเมนอุทานแล้ว แต่ละคนได้ร้องกันเต็มที่แบ่งซีนการร้องแบ่งซีนใน MV ได้ดี เฉลี่ย airtime ดีสุดๆ จนแฟนคลับของ Kep1er บางส่วนเนี่ยยกให้เป็นเพลงที่ดีที่สุดของวง แล้วก็เป็นเพลงที่ทั้งการแบ่งท่อนร้อง การเฉลี่ยซีนใน MV เนี่ยดีที่สุดเท่าที่เคยมีมาของ Kep1er แล้ว และสำหรับยอดขายในวันแรกของ Kep1er นะครับก็ทำแฟนๆ บางส่วนเนี่ยตกใจไปเหมือนกัน ที่ทั้งเพลงดีการคัมแบ็กครั้งนี้ถือว่าดีเลย แต่ว่ายอดขายนั้นดูหล่นตกลงไปนะครับจากรอบก่อนหน้าหรือว่าคัมแบ็กครั้งก่อนหน้าที่ผ่านมา ซึ่งยอดขายในวันแรกของ Kep1er นะครับกับอัลบั้ม Magic Hour นี้นะครับก็อยู่ที่ 90,500 กับอีก 7 อัลบั้มนะครับทุกคน ซึ่งอัลบั้มก่อนหน้านี้นะครับก็จะอยู่ในหลักแสนกันหมดทุกอัลบั้มเลย แต่มีเพียงแค่อัลบั้มนี้เท่านั้นที่ยอดขายในวันแรกเนี่ยยังไม่แตะหลักแสนนะครับอยู่ที่ 90,000 แต่ว่าก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆแน่นอน แฟนๆของ Kep1er คนไหนที่ยังไม่ได้สั่งซื้อยังไม่ได้pre อัลบั้มเนี่ยสามารถสั่งกันได้เลยนะครับไปเพิ่มยอดให้กับสาวๆ Kep1er กัน เพลงดีอัลบั้มดีมากเลยอัลบั้มนี้ เมื่อพูดถึงยอดขายอัลบั้มของ Kep1er นะครับเรามาพูดถึงอีกหนึ่งเรื่องกันดีกว่าเป็นเรื่องของสัญญาวงนั่นเอง ในตอนนี้นี่มีการรายงานออกมาแต่ว่ายังไม่ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับสำหรับ WAKEONE ออกมาพูดถึงนะครับว่าช่วงนี้กำลังหารือกำลังประชุมกันอยู่ เพื่อที่จะต่อสัญญานะครับของสาวๆ Kep1er ทุกคนออกไปขยายสัญญาออกไปอีกนะครับอย่างที่รู้กันเลยว่าสาวๆเนี่ยก็จะมีระยะสัญญาพิเศษนะครับที่จะต้องรวมวงกันหลังจากที่สิ้นสุดสัญญาปุ๊บเนี่ยก็จะต้องแยกย้ายกันไปกลับค่ายเดิมของตัวเอง Kep1er เนี่ยไม่ได้เป็นวงถาวรนะครับ แต่ว่าตอนนี้ทาง WAKEONE กำลังหารือเจรจากันอยู่เพื่อที่จะต่อสัญญาสาวๆทุกคนใน Kep1er ออกไปอีก แต่จากการรายงานเนี่ยดูเหมือนว่ายังมีการตกลงกันที่ไม่ลงตัวนะครับ ยังไม่ชัดเจนสำหรับเรื่องสัญญาของแต่ละคน เพราะต่างคนก็ต่างมาจากคนละค่ายกันทั้งนั้น เดี๋ยวรอทาง WAKEONE เนี่ยออกมาอัปเดตอีกทีนะครับว่าอะไรยังไงกันบ้างข่าวนี้จะมีใครที่ต่อสัญญาจริงๆหรือเปล่า แต่ดูเหมือนแฟนๆเนี่ยจะยังไม่ค่อยอยากให้ต่อสัญญาเท่าไหร่นะครับอยากให้แยกย้ายกัน แล้วก็กลับวงกลับค่ายของตัวเองนะครับไปเดินทางเส้นใหม่ ที่มันปังกว่านี้ดีกว่าเพราะแฟนๆต่างบอกกันว่าอยู่ต่อไปเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ดังไปมากกว่านี้แล้วเพราะว่าปูทางมาทางค่ายเวกวานเนี่ยทำอะไรไม่รู้ไปหมดเลยโดยเฉพาะเสี่ยวถิงนะครับที่อยากให้กลับจีนมากๆน่าจะปังกว่านี้ได้อีกเยอะเลยแต่ก็ยังมีบางส่วนที่บอกว่าทางค่ายตัดสินใจแบบนี้ก็น่าจะถูกแล้วเพราะว่าสาวๆในถ้าหากยังอยู่ใน Kep1er กันต่อก็สามารถที่จะเป็นศิลปินแบบนี้ต่อไปได้อีกยอดขายก็ยังถือว่าดีอยู่ถ้าหากกลับค่ายไปบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เดบิวต์ตอนนี้บางคนอาจจะได้เดบิวต์แต่ว่ากระแสอาจจะไม่ดีเท่าแต่อยู่ใน Kep1er อย่างน้อยก็การันตียอดขายอัลบั้มที่หลักแสนทุกอัลบั้มนั่นเองแถมยังมีงานอื่นๆเนี่ยมากมายนะครับที่เข้ามาใครมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวเหล่านี้ที่เรานั้นนำมาแชร์นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง MV เรื่องเพลงใหม่ของ Kep1er ชอบกันหรือเปล่าให้กี่คะแนนนะครับเต็ม10ให้เท่าไหร่เม้นกันมาได้เลยและในเรื่องของสัญญา Kep1er ถ้าหากว่าจะต่อสัญญาขยายสัญญาออกไปอีกเนี่ยทุกคนเห็นด้วยกันไหมก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับสวัสดีครับ